โอ้พบค่ำยามแลง ไปเอา เจ้าเทาๆปิกบ้านกันเด้อ เจ้าเทาๆปิกบ้านโอ้โห Small Cat เจ้า Small Cat มาดักหน้า <laughs> เฮ้ย Small Cat มาดักหน้าเลยล่ะลูก โอ้เหมือนรู้เลยได้กินแน่นะฮะ ได้กินแน่อ่าข้าให้อ่ะ ข้าก็เตรียมมาเหมือนกันละข้าก็เหมือนรู้อะ ข้าก็รู้ว่าเองจะมาอยู่แถวนี้ อ่ะ อ่ะนั่งลง เดี๋ยวดอกก่อน อ่ะอ่ะเอาโน่นโน่นกิน เออกิน เออกินเลยกินให้หมด โอ้ <laughs> เหมือนรู้เลยอ่ะกินกิน ข้าก็รู้เหมือนกันนะเองจะจะอยู่มาดักข้า เพราะวันนี้เราไม่ได้เจอกันนะลูกนะ กิน หิวมากหิวมากกิน กิน แมวเขาพูดไม่ได้แค่นั้นแหละครับ เขาพูดได้หิวแล้วนะลูกนะ หิวแล้วทั้งวันไม่มีใครเอาให้เลยป้อเนาะ ไปขอข้าววัดก็ไม่ได้นะนี่ไปไม่เป็นนี่เนาะ ถ้าไปขอข้าววัดได้ไปแล้วเหมียวเล็กว่า นะ Small Cat Small Cat ชื่อเพิ่น ใช่เหมียวเล็ก เจ้า Small Cat Small Cat กินกิน กินไม่มีอะไร เสียงเพิ่นรดน้ำรดท่าหลกหลกคลักได้ กินเด้อกินให้หมดเดี๋ยวข้าไปเอารถเจ้าเทาๆกัน โน่นมันอยู่นู่น ข้ามมาไวๆแล้ว ข้ามมาไวๆไม่จ้อยนางลำ ข้ามแล้วเอาเขาเข้าบ้านเข้าช่องแล้ว ได้เข้าร่มเข้าเงา ยังแควนว่ะ เทาๆมันอู้ได้ว่าโอ้ยังแควนนี่ป้อ ได้เข้าห่มเข้าเงากับเขาอยู่ ไม่ตากแดดร้อนแมบแมบหน่อย แค่นี้ก็โอเคแล้วหน่อย บอกเออแค่ได้เข้าร่มเข้าเงาก็โอเคแล้ว ทำไงได้เราเกิดมาจนเนาะ ไม่มี งบทำ หลังคา ให้หรูหราอย่างเขา เอาแค่นี้ก็แล้วกันโอ้แมงอีไน แมงอีไนวิ่งไปนะครับ แมงอีไน แมงอีไนเห็นไหมโอ้โห โอ้เห็นไหมเห็นไหมโอ้แมงอีไน โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไปโน่นละ เส้นทางสัญจรเขา แมงอีไนโอ้ ทับศัพท์นั่นนี่แปลว่า แมลงชนิดหนึ่ง ที่ชื่อว่าอีไน <laughs> โอ้ โอเคโอเค ไอ้บัดดี้ บัดดี้เอ้ย บัดดี้เอ้ย อยู่ไหนลูก บัดดี้ เป้เห็นบัดดี้อยู่แถวนั้นไหม เห็นแมวสีส้มไหมลูก บัดดี้ ไม่ไปทางนั้นมั้ง เดี๋ยวก็ฮ้องแงวๆมา บัดดี้ บัดดี้ โอ้ แปลกแปลก วันนี้ ไปบ้านปีชาบ้านคุณลุงคุณป้าออกเด้อเออ เออแปลกให้แปลกไหมเนี่ยโอ้เพิ่นไปได้ ยังไม่มืดไม่ค่ำเลยเห็นไหม โอ้ เห็นไหมเห็นไหม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อคุณไปรับเอากุศลผลทานนะนี่ ลุงคุณป้าเอ้ยไปรับเอากุศลผลทานเด้อ หนึ่งเมษานี่ก็ไปควักเอาโชคเอารางวัลให้ลูกให้หลานถ้าอยากได้กินผลกินผลทาน ที่แบบตึมๆนะ ลูกหลานซื้อไว้ละ ก็ยูใส่ยูส่งให้หน่อย มาขอนะนี่ไม่ใช่ไม่มาขอนะนี่ มาขอแต้ๆเลยนะไม่ใช่อู้เล่นนะ อยากได้ผลบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยซื้อไว้แล้ว ชุดใหญ่ก็มีห้าใบ สามใบก็มี สองใบก็มีหนึ่งใบก็มีมีทุกระดับอ่ะ เออ ถ้าอยากได้ผลบุญกุศลก็ให้ได้เลย เห็นไหมครับโอ้เพิ่น ฮะ สว่างเลยนะครับ ใช่โม้นะ ปกติเพิ่นไม่ออกนะถ้าไม่ใช่วันศีลวันพระนี่ อ่าไม่ใช่ออกนะ เนี่ย วันนี้ออกเลยอ่ะเพราะว่าที่วัดเป็นงานนะครับ ที่วัดมีงาน อุปสมบท สามเณรภาคฤดูร้อนเราก็ไปทำบุญให้ละ บอกว่าอนุโมทนาให้คุณลุงคุณป้า ตลอดเจ้าปิชาให้ได้ผลกินผลทาน เนี่ยเพิ่นเลยสว่างเลยเหมือนเพิ่นรับรู้เห็นไหม โอ้ ของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่า ลบหลู่เด้อเนาะคุณลุงคุณป้าเนาะ ดีไม่ดีเพิ่นเหลียวเห็นเฮาก็เป็นได้เอ้า เอ้า บัดดี้อ่ะ เนี่ยเจ้าบัดดี้ก็มาเนี่ยเอากินนี่เดี๋ยวเดี๋ยวข้าให้ข้าแบ่งข้าแบ่ง แบ่งแบ่งอ่ะนี่นี่เอากินเอากินนี่กินนี่กิน อ่ะ อ่ะนั่นน่ะ กิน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 เลย เออนะกินฮะ โอ้ จอด ดีไม่ดีปีชามเหลียวดูค่ายก็เลยเป็นได้ เราไม่เห็นเราเป็นตาเนื้อนะลุงเนาะ เราเป็นตาเนื้อ เราไม่เห็น แต่มันอาจจะเห็นค่าก็ได้ อ่า อ่ะเห็นไหม อ่ะอดโอดโอด เนี่ย ไฟพลังงานแสงอาทิตย์ตรงนี้ติดไว้ ก่อนนี้สว่าง เขามาดึงทำลายชาเออเลยไม่สว่าง เดี๋ยววันหลังเอาซื้องบมาเปลี่ยนให้ เนี่ย แต่สว่างก็ข้างใน ตัวข้างในเขาไม่กล้าเข้าไปดึงเพราะตัว ตัวนั้นมันอยู่ในบ้าน มันกลัวเหมือนกันมันกล้าขึ้นไปมันขึ้นไปจัดการเลยได้ช้าเอ้ย กูสั่ง ถ้าใครไปลุกลานมึงข้างบนนะ จัดการมันเลยเข้าฝัน ให้มันรู้ซึ้งเลยเองยังไปเข้าฝันข้าเหมือนกัน เออ แต่เองเคยเข้าฝันข้าเองอยากได้ บุญกุศลนั่นแหละข้าก็ทำให้แล้ววันนี้ก็ถวายทานให้ละ ไปรับเอาผลกินผลทาน